สวัสดีครับเจอกันกับบ่าวสามอ๋อครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้พากันมากินเนื้อย่าง
หมอนาหม้อครับ
หม้อหน้า
มอสประตูหนึ่งครับเดี๋ยวมาชูรถตามมาครับ เข้าไปในร้าน ครับของในร้านเป็นหมูกระทะบุฟเฟ่199ครับร้าน หมูสไลด์ ของหลายครับร้าน กินประจำ โอ้ขี้โผสวดถ้าเรากินครับ
พนมมือไหม
เอ้ยตัวกุ้งไหม
บ่รู้ว่าจะ
สามสามนะ
ฮะ บ่รู้ว่าจะเอาหยังวะ
ผัก สไลด์ครับ สด สดเข็มทอง ออรินจิ โฮนู หลายครับ เดี๋ยวขออนุญาตตาคองนะตากอาหารเรียบร้อยแล้วครับ ยืนเป็นหมอ ผักห้อง เส้น ซี่ไม่ดัง
บ่ทันได้ชิมทันได้สุกใจเย็นใจเย็น มาเด้อแฟนคลับมาเด้อพี่น้อง กิน เนื้อย่างมื้อนี้เอาง่ายๆมันบ่ง่ายดอก เจ้าก็คิดอยากหรอวะ
โดนมากินเนี่ย ชูรสอาบน้ำโดนท่านละมา
โอ้ยบักนั้นมันใจจืดจังหยังนี่จืดจังก๋อยนี่ พี่ล่าเทียสิแล้ว
หนึ่งใส่เกียว
ฮะ
จังบ่จืดเลย
เอา
พริกเนื้อย่าง สุกแล้วตอนแรก ประเดิม ผู้อาบน้ำขั้นละมา
อืมแบบบ่ กินบ่เฮ็ด
น้ำจิ้มโอเค รายการครับร้านนี้199ร่วมน้ำครับ
บุฟเฟ่น้ำบ่
น้ำ ลม ยังใส่ถ้วยนั่นกินยังไง
อ๋อสิเฮ็ดแบบมีน้ำ เฮ็ดแบบมีเป็นคล้ายๆสุกี้ไหม ตักน้ำใส่น้ำมันอยู่นะ
หลายอย่างหลายแนวเนาะ
เอาให้มันได้สดน้ำนะตัว กินแล้วจับไหม มา
ใจเย็นท่านละสุก หัวไต มีเห็ดมีหยังแน่น่ะ
อืมอืม เอาหัวมึง เอา
อย่างต่อครับไปนะครับจานแรกเน้นพักหน่อยครับ
เอา ไหนวะ
แซ่บแซ่บ
น้ำจิ้มก็แซ่บเนาะ
เห็ดเข็มทองน้ำ เคี่ยวสวยกิน
แซ่บๆมาเด้อกินน้ำกันนะครับ
โอ้ได้กัน
สู้รถกับมาหอดว่างันนี่เห็นว่ามันมาหรอ จักมันจืดเลยไหม กินหลายว่าฉันกูไม่เห็นกวนน้ำมูจักเทีย ตัวทอยหินนี่
บ้า
ไปใช้อีกนั่น นี่ครับที่เด็ดเฮา สงสัยสิหิวข้าวว่าเพิ่นนี่
อดของมาที่หนึ่งเลยมัน
นี่ครับน้ำโพดบัวบัว ผมลึกอุ๊ ตกใจวะ ลืมพริกเนื้อครับพริก นี่ครับงอเลยครับ เอามันคือพันอย่างเดียววะ
เขินเลยบิดตัว
มันห่อนว่า
เขินกล้องเลยบิดตัวตากล้อง
คือบ่ได้เอาหมูย่อมานะสิเพิ่นเป็นหยังวะ
<laughs> ก็กล้าเรียน
เอาสิเขินเป็นหยังบ่มีหมูย่อได้อยู่นี่ มีแต่กุ้ง มักไผมักมันครับคนละแบบแล้วแต่ผู้ใดสิตักอิหยังมา ของผมก็สิประมาณนี้ครับ ผมจะกินทั้งเนื้อย่างทั้งสุกี้ครับสิเฮ็ดปนกันเลยนะ ขึ้นมา นี่ครับสู้รถมันมาแล้ว อย่าสิเสด็จได้
โอ้ยก็อาบน้ำอยู่เนาะ
จะอาบโดนแต่เป็นชั่วโมงเอาโลด
สูสุสอกชั่วโมงบุลา
เฮ็ดจังสิบ่อาบอีกนี่เว้ยอาบน้ำมันกินเนื้อย่างปะนะมันก็หิวกวนที่เราอยู่
เด็กไทยต้องกินผัก
แต่เพิ่น กินโฟมหลาย แต่ว่าพูด
บ่ปานใดวะ
บ่เอาตอนนั้นคือมันก็แสบอยู่
ขนาดบ่ปานใด
เริ่มอิ่ม
หมูกระดาษ
สิหมูอีหลีนะสิมาหมูกระดาษจังได
บางมาก
กระดาษบางกว่านี้ เห็นบ่หลาน
แม่นล่ะลุง
เออ มันสิทันตัว
เนี่ยผู้ชาย
ครับบรรยากาศร้านครับ
สาวไล่หลาย
มีแต่บักเถิกครับอ้อยต่อย
เรื่อง
ไป
ดึกมากคนหลั่งเข้าเรื่อยๆครับ หลายต้องมาแต่เว็นบ่ซั้นหาหม้องนั่ง เหมาะๆบ่ได้ ปกติก็นั่งข้างบนนะครับ
เฮ้ยไปนั่งข้างบนปกติก็นั่งเก้าอี้แล้วก็
อ๋อก็นั่งข้างบนเก้าอี้
เออ
เว้าบ่สุด
อืม
อันนี้มาถ่ายคลิปเลยหามุมส่วนตัวจักหน่อย
เดี๋ยวยันติดลิขสิทธิ์
ว่าสิปิดร้านพุ่น
เอาหนีไปใส่บ้าน บอกนะเด้อกุ้ง
คิด ไปกินตำบักหุ่งว่าซั่นวะ
เออลืม เพิ่นก็มีตำบักหุ่งให้อยู่เด้ให้ไปตำเองอยู่เด้
แล้ว นี่ตำบักหุ่งปลานิลหอย
แต่ว่าบ่อยากตำดอก ย่านคนบอกว่าตำให้แหน่ ก็เลยมันสิบ่ได้กินน่ะ
มันบ่ได้นั่งยองๆตำครับ <laughs> ตำทั้งตัวมันตำบ่แซ่บ
ง่ายลงก็ได้ ผักหมดไปแล้วอันนึง อีกขาดนึง อันนี้เขาเอิ้นอิหยังก่อนนี่หมูหยังก่อนนี่
หือหมูกระดาษมันบาง
อีกชื่อนึงแหม
จักแกม
จัก
จักแกม โอ้ยยุงกัด
เขาเอิ้นแต่หมูกระดาษเพราะว่ามันบาง
ชื่อทางการมันนะอิหยังก็
สามชั้นครับ
อ๋อคือทางการ
หมูสไลด์
Picture Picture Paper
อิหยัง
หมูกระดาษ
หมูสไลด์
ผู้เล่นมุก
Picture รูปภาพเด้
เออนั่นล่ะพริกหมูหมูน่ะแต่เอาเจอออก
โอ้
ปืนไปเลยเนาะ ปืนบกปืนบาก
แถวแถวจนเลิกละ
คนเล่นก็งง คนฟังก็งง ว่าสิเล่นมุกเลยบ่ได้เล่นซ้ำ
โอ้ย
picture มาคั่น
จ้างหน่อยกับไทยกล้วยหนังเป็นอยู่ดอก ถ่ายปิ้งก็ยังดี
กุ้งก็เสี่ยงนะกินแต่ผู้เดียวเลย
บ่ได้เสียงมันเอาถนัดทางนี้เอาไว้ทางผมเป็นคนถนัดซ้ายตัวเนาะ
<laughs> ยังเฮ็ด เอาหมูสไลด์ไม่กันนะ
โอ้ยบ่ดอกกูอยากอายเพิ่น
พยายาม
แม่งกับคุณ
พิกเจอร์ พิกเจอร์เปเปอร์มาขันนี่ เบิดเลย
เจอเปเปอร์
ขึ้นว่าหมูสไลด์ว่าสิ กรรมการเป่านกหวีดป่ะล่ะอันบ่เป่าก็บ่ฟาว เบิดเลยพิกเจอร์เปเปอร์
คิดเองได้ปะ
ก็คิดว่างานเลยนะ บ่รู้เลี้ยงซับทางไหน นี่ครับพอแปลมาไหมอิหยังนี่หมูหยังนี่
แปลหน้าผู้จัดการ
โม่โม่
บ่เอาได้พิกเจอร์ อิหยังก็พิกเจอร์เวเฟอร์ยังไง หมูสไลด์
บ่เรียนนะครับงอนนะ
นี่ครับสู้รถ ถึงเราสิกินเป็นโลเรากับหุ่นจำเก่าครับ ขี่กระตือขี่ว่าซ้ำสายยางหมูโคตรอยู่ในใส่กูเบิ้ง
เอาไปทั่วเนาะ
เอาอีหลี
เอาก็กินบ่อ้วนแต่คนพันนี้
แม่เนี่ยตอนนี้ไหม
นี่ครับ
เดี๋ยวอันนี้ของพวกคิวซี่ครับมันหั่นบ่ขาด
ตอนบอกใหญ่ว่ามันอิหยังก่อน
ผู้ใดเอามา
มาจุงแก้วบ่
ผู้ใดเอามากินบ่เด้อนี่
เนาะ
แก้วจุงแพะ
แก้วจุงหมา
มีความพยายาม แก้วจุงแม่
เออ
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
ซ้ำกันเลย
เฮ้ย
นี่ครับ
เริ่มเอือดแล้วครับเนี่ย
โอ้ยยังแตกตับตับอยู่เว้ย
ว่าการยิ่งกัน
มาที่แรกยังไงกินอันนี้เกี้ยงกันกิน รักสุขภาพเหรอ ผมไม่เริ่มตกใจ มอไซค์จอดเต็ม
ผู้สาวผู้บ่าวผู้นั่นอายกันว่า
รถไว้ครับ
คิดว่าตอนจีบสาวใหม่ๆเด้นั่งข้างกันได้กินข้าวนำกัน บ่กล้านั่งตรงข้ามเด้ย่านมันกลุ่มลุมกลุ่มล่าง
ใส่เลยเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวกับประกาศสดคำใหญ่เลยจีบกันใหม่ๆ
ว่าจะกี่ตอนจีบสาวใหม่ๆ นั่งข้างกันเด้บ่กล้านั่งตรงข้ามเด้อยากอายยามกินอีหลี นั่งข้างๆกันเขาก็อยากอายกันนะผมคิดว่า
จีบไผเนี่ย
จีบผู้ลังคน
นั่นนะ
สนอกว่าความเก่าหรือความหลังนะ
ระบุตัวคนมาได้ ครับชูรสเติมของให้เรา กุ้งกับยังนั่น ได้ยังก็แม่กับพุ่นมาหรือยัง
เออ ผมร้อยกุ้งมันเหมือนกัน มันแปลผักอยู่
เห็ดหูนูเต็มหม้อ
โอ้เห็ดอะยังคือเกี่ยวมันร้อนจังสิวะ
หมูมันหลายอ้วนเนี่ยนะ ตั้งใจฮะ
นานๆที่กินเทียว่าได้กินดูหรอกครับกินโลด
กินดูไปเลยครับ เงินสิเบิด
อ้วนคักคือกันเนี่ยตัวดีตัวดีได้เนี่ย
โอ้ย น้ำมันนี่พุ่งเลยเหรอ นักกีฬาโลนึงมากินแล้ว แน่นอน
ประมาณ กินเราไปนอนได้ป่ะเนี่ยมันจะอุดมสมบูรณ์ครับ
นี่ของคู่กันกับน้ำอัดลมเนี่ย <laughs> ต่อกันครับ
ข้างล่างก็เป็นน้ำเปล่าครับข้างหน้าผมโป๊กกับน้ำลมเลย เป็นไงวะ
น้ำอัดลมมัน อย่างกว่าเอิ่นความหนาแน่นหน่อยกว่าวะได้ลอย
มันแม่นบ่แหงกินน้ำมันลมมันแหงกินได้หลายแม่นบ่
เบิ่งขี้โพครับ ว่านะครับแมว ที่ของหวานแล้วครับยิ้มแล้ว
ของสีร่วมมิตรครับ
ของลายครับ ข้าวโพดอบ อืม แบบป๊อปคอร์น
เมราซะเนาะว่ากินเราอ้วนแล้วนี่
มันไอติม ฝั่งนี้จะเบิดเลย มีหยังน่ากินนะ
ไอติมบักนาวอ่อนเลมอน
แนวแป่นบ่
อืม บักนาวมีจักพันเลย
หืม
มีจักพันบักนาว
จากเดี๋ยว นี่แต่เขาว่ามึงแนวแป้นจักแป้นยัง
แบนๆนะ เอายังมีคนนั่งอยู่มุมอยู่เลย
ข้างนอกเด้อ แบบอีกมุมหนึ่งของร้าน ไม่ตักหลาย <laughs> ความบายานอ้วนตักเกือบเต็มถ้วย
ไม่มา ลำบากเลย
เอาเลยคนขาครับ
เอาคือบ่ออก
เดี๋ยวผมตักต่อกัน ตักไอติมมากครับ
โอ้ความ
ตกแต่งให้หน่อย อยู่เขาเด้อชุรส อุกอังนะครับมั่วกินไอติมเบิดเนื้อยังเต็มจานเนาะ
โอ้ ลำบากโพด โอ้
กินสมอยากนะ เบิดไปของหวานทั้งหมด <laughs> สีหน้าท่าทางบ่งบอกถึงความอิ่ม
อิ่มเหรอ
อาบน้ำนอน รับดีเนาะ
เดอะวินเนอร์บ่ดิ
อ๋อกำลังฟด เขาเอิ้นพักยังก่อน
ครับ กวางตุ้ง
แม่นก็บ่อยเหรอ
ทุกว่าอ๋อฮะอ๋อ
แม่นด้วยเหรอ ไอ้ว่าตัวอย่างไหมบ่มีไหม
เออ
ครับ ยิ้มแล้วครับ
เท่ากับเดินทางมาถึงปลายทางแล้วครับ
ฮอดลำล่าแล้วครับ สมควรฮอดเวลาเก็บห่านแล้ว
ต่อกันคลิปหน้าเด้ออันโปรดติดตามบ่าวสามออเด้อครับเด้อ
ยิ้มไปผู้นี้ มารุ่นหมู่
มันเปลวจากตัวอ่างๆกันมากครับเรามาเทครับ
เสียจากอารยธรรม
นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ขอบคุณหลายๆครับ